ก็เรียนจบจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาเมื่อหลายสิบปีก่อน พอจบมาเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสทำงานด้านนิเทศศาสตร์เลยนะคะ เพราะว่าคุณพ่อก็เห็นว่างานธนาคารในต่างจังหวัดเมื่อสมัยก่อนเนี่ยถือว่าเป็นงานดีที่สุดสำหรับลูกผู้หญิง แต่มันเป็นงานที่เราไม่ค่อยถูกใจ เพราะว่ามันเป็นงานที่ตั้งรับอย่างเดียว เราอ่ะเป็นคนที่ชอบโอภาปราศัยชอบพูดคุยกับคนชอบรู้จักคนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมองหางานใหม่ก็เลยออกมาทำงานด้านประกันชีวิตก็เป็นระดับผู้บริหาร แต่ว่าพอทำไปทำมาเนี่ยก็รู้ว่า งานนี้ซึ่งเราอ่ะตั้งใจเมื่อตอนที่เราเข้าไปใหม่ๆเราเข้าใจว่ามันสามารถจะเป็นมรดกทางอาชีพได้ดิฉันก็เลยมองหาว่ามีอาชีพไหนไหมนะที่สามารถที่จะเอ่อเป็นมรดกทางอาชีพได้ก็หามาเรื่อยๆนะคะพอมาพบ Happy MPM เนี่ยก็รู้สึกเลยว่าบริษัทเนี้ยมั่นคงและสามารถที่จะเป็นมรดกให้ลูกได้เอ่อมีหลายคนนะคะถามดิฉันว่าแล้วทำไมถึงเปลี่ยนมุมมองที่จะมาดูแลเรื่องสุขภาพ ให้กับผู้คนนะคะดิฉันมองว่าเอ่อหลายๆธุรกิจอะค่ะถามว่าดีไหมก็ดีนะคะแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ปัจจุบันเนี้ยเรื่องอันดับหนึ่งเลยนะคะดิฉันมองว่าต่อให้คุณรวยคุณมีรายได้เยอะเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณป่วยเงินทั้งหมดที่คุณหามาทั้งชีวิตอะค่ะมันก็จะหมดไปเพราะว่าต้องไปให้กับโรงพยาบาลไปให้กับคุณหมอหมดแต่ว่าถ้าเราอ่ะได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยค่ะอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะสุขภาพดีอันนี้ค่ะดิฉันมองว่าเป็นเมนหลักที่ดิฉันสนใจธุรกิจนี้เริ่มทำแล้วก็รายได้ของเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เราอ่ะทำงานหนักมาสักพักหนึ่งนะคะ Passive Income เนี่ยค่ะมันต่างจากบำนาญตรงที่ว่ามันสามารถจะตกทอดไปถึงลูกหลานได้ดูแลคนในครอบครัวได้ทั้งครอบครัวนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนแก่ที่มีคุณค่าแล้วก็ที่สำคัญนะคะนอกจากมีรายได้แล้วเนี่ยค่ะเราอ่ะสามารถจะได้ท่องเที่ยวนะคะท่องเที่ยวต่างประเทศเอ่อพี่ดาอยู่ที่นี่อะค่ะเที่ยวจนแบบว่าไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนแล้วนะคะก็ไปมาน่าจะสามสิบกว่าประเทศแล้วก็เป็นอะไรที่มันตอบโจทย์คนเกษียณอายุซึ่งได้เที่ยวด้วยนะคะแล้วก็ได้มีสุขภาพดีด้วยแล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมด้วยอ่าเขาเรียกว่าเกษียณสำราญ